ครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ศิลป์นะครับผมอันนี้พี่ศิลป์ก็ได้มาทำงานในส่วนของงาน Quality Management ระดับโรงพยาบาลนะครับผม บังเอิญโชคดีนะครับผมที่ได้มาทำงานตอนปลายปีนะครับผมซึ่งมันจะ มีการวางแผนการทำกลยุทธ์ระดับโรงพยาบาลนะครับผมโดยท่านผู้อำนวยการนะครับผมอันนี้ก็คือ ก็ทำให้ตัวพี่สินเองนะครับผมได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการทำกลยุทธ์ระดับโรงพยาบาลการทำนโยบายต่างๆในแต่ละด้านนะครับผมให้สอดคล้องการจัดทำ strategic นะครับ ทีนี้นะครับผมนอกจากการทำกลยุทธ์ระดับโรงพยาบาลแล้วนะครับผมในส่วนของหน่วยงานเองนะครับผมก็จะต้องมีการจัดทำแผนงานนะครับผมที่สอดคล้องกันกับกฎสอดคล้องกันกับกลยุทธ์ระดับโรงพยาบาล นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมทีนี้นะครับผมในระดับหน่วยงานเองนะครับผมด้วยความที่มันใกล้จะปลายปีงบประมาณนะครับผมนี้สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นในหน่วยงานเองก็คือคือเรื่องของการวางแผนงานนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมแล้วก็จะมีกระบวนการทบทวนนะครับผมการทำงานที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเราจะมีแผนงานอะไรบ้างนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในแต่ละด้านนะครับผมที่สอดคล้องกันกับกลยุทธ์ระดับโรงพยาบาล ทีนี้ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมที่เราทำได้ดีนะครับอะไรบ้างที่เราต้องปรับปรุง นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมมันก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการประชุมในหน่วยงานนะครับผมต้องมีการประชุมร่วมกันนะครับเพื่อให้องค์กรของเรานะครับผมทำงานร่วมกันนะครับผมคือ ทำงานร่วมกันอย่างเป็น community นะครับผมซึ่งไม่ได้อยู่แต่หน่วยใครหน่วยมันหน่วยใครนะครับผมหรือว่าในในหน่วยอื่นเราต้องทำงานการสื่อสารร่วมกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับหน่วยงาน cross หน่วยงานหรือว่าระดับโรงพยาบาลนะครับอันนี้ในเรื่องของการสื่อสารนะครับผมถามว่ามันจะปรับปรุงพัฒนางานของให้เราดีขึ้นไหมนะครับผมอันนี้ในแง่ อาจจะไม่ได้มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนนะครับผมในเรื่องของการสื่อสารว่าระบบงานมันจะดีขึ้น อย่างไรนะครับผมแต่นะครับผมมันสามารถทำให้เราทำงานผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมแล้วก็ลดข้อร้องเรียนของลูกค้าหรือว่าเราสามารถที่จะทำความเข้าใจในกระบวนการทำงานนะครับผมให้เข้าใจตรงกันแล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรได้อย่างดี ครับผมขอบคุณครับ